สวัสดีครับ มื้อนี้บ่าวแดนได้กบมาสามโตโลหนึ่ง บ่าวแดนก็สิมาเฮ็ดเมนูให้พี่น้องได้เบิ่ง บ่าวแดนก็มาฮอดสำนักงานแล้วครับ สวัสดีครับ แลงนี้มาพ้อกับช่องบ่าวแดนอีสานใต้อีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้บ่าวแดนมีเมนูกบ บ่าวแดนได้กบนามาสามโต บ่าวแดนสิมาเฮ็ดเมนู ผัดกะเพรากบสมุนไพร แต่บ่าวแดนสิเอากบไปคั่วก่อนครับพี่น้อง คั่วเสร็จแล้วครับพี่น้อง สูตรบ่าวแดนบ่ได้เอาหนังออกเด้ครับ บ่าวแดนสิสับสับสับเป็นท่อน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  ที่เด็ดของบ่าวแดน บ่าวแดนสิเอาไปทอดก่อนครับ ไปทอดพอเหิมๆ ทอดก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวให้บ่าวแดนทอดก่อนครับ บ่ให้เป็นการเสียเวลา บ่าวแดนก็สิมาเตรียมเครื่องปรุง เครื่องปรุงของบ่าวแดนก็สิมี ข่าเหลือง พริกแห้ง กระเทียม ตะไคร้ซอย พริกไทยเม็ด พริกไทยอ่อน พริกสด สีโรยหน้าครับ ใบกะเพรา ใบกะเพรานาของเฮาครับ บ่าวแดนสิใส่ใบมะกรูดนำจักหน่อย ต้นหอม มีเกลือ ผงนัว ซอสน้ำมันหอยครับพี่น้อง น้ำปลานิดนึง บ่าวแดงก็สิใส่บักเขือคืนนำครับ ระหว่างที่เฮารอกบที่เฮาทอด เฮาก็สิมาตำเครื่องข่า ข่าเหลืองพี่น้องใส่ลงไป กระเทียมใส่ลงไป ตะไคร้ซอยใส่ลงไป พริกไทยเม็ดครับ ใส่ลงไป เฮาก็สิใส่เกลือจักหน่อยครับ เพื่อเวลาเฮาตำมันก็สิบ่ฟง มาพี่น้อง บ่าวแดนก็สิไปตำให้มันเข้ากันก่อนครับ เอา เฮาก็ได้ตำเครื่องเสร็จแล้วครับพี่น้อง ก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ครับ ครับ กบทอดเสร็จแล้วครับพี่น้อง ต่อไปบ่าวแดนก็สิเอาไปผัดเลยครับ บ่าวแดนก็สิใส่น้ำมัน เครื่องเทศที่เฮาตำใส่ลงไป หอมพี่น้อง หอม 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 มา มา มาพี่น้อง บ่าวแดงก็สิคั่วเครื่องเทศก่อนครับ คั่วเครื่องเทศแล้ว บ่าวแดงก็สิใส่กบที่เฮาทอดลงไป ผัดให้เข้ากันครับ บ่าวแดงสิใส่น้ำลงไปนำครับ น้ำก็น้ำล้างครกเฮานี่แหละครับ บ่เป็นหยังครับ พอให้มีน้ำแหน่จักหน่อยครับพี่น้อง ต่อไปบ่าวแดงก็สิใส่ผงนัวครึ่งช้อนโต๊ะครับ เพื่อความนัวครับพี่น้อง ซอสน้ำมันหอยครับพี่น้อง น้ำมันหอยใส่ลงไป 2 ช้อนโต๊ะครับ น้ำปลาจักหน่อยครับ ที่ขาดบ่ได้ครับ พริกไทยสดครับ ใส่ลงไป ลูกโดดนำครับ บักเขือคืนครับ สูตรบ่าวแดน ใส่บักเขือคืนนำครับ ใส่กะเพรานาครับพี่น้อง ต้นหอม ใบมะกรูดครับพี่น้อง กับข้าวยามแลง เดี๋ยวให้บ่าวแดนชิมเบิ่งก่อนครับ นัวแล้วพี่น้อง นัวแล้ว มาพี่น้อง มาแซ่บมานัวนำบ่าวแดนยามค่ำข้าวแลง บ่ต้องไปคิดอิหยังมากมายพี่น้องมา ทำยังไงเลยพี่น้อง ขาโอกเลย แซ่บพี่น้อง บ้านบ่าวเดนกินข้าวเจ้าครับ ทำยังไงพี่น้อง จะงั้นจะนับ แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง มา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  ขาโอกเลยครับ แซ่บพี่น้องแซ่บ พี่น้องไปเฮ็ดเบิ่งเลยครับพี่น้อง สูตรบ่าวเดนน่ะแซ่บ พี่น้องที่อยู่ในประเทศต่างประเทศ มา มาแซ่บนำบ่าวแดน กินข้าวแลงนำบ่าวแดน มาพี่น้องมา คำใหญ่ๆ เลยครับ คำใหญ่ๆ เลยพี่น้อง อิ่มครับพี่น้อง เบิดเขาเลย กบสามโตเกือบเบิดพี่น้อง คลิปนี้ คันพี่น้องถืกใจ ก็ซอยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวแดนนำแน่ แต่พี่น้องอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยครับ เพื่อจะได้เบิ่งคลิปต่อไปเรื่อยๆ คลิปนี้บ่าวแดนก็สิขอลาพี่น้องไปก่อน สวัสดีครับ